ท่านสาธุชนพุทธบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่19ของเรื่องการหนีนรกการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเป็นตอนที่19แต่ก่อนที่พูดถึงวิธีการปฏิบัติโดยทั่วทั่วไปก็ขอ,อนำบทสรุปมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเส่ยก่อนการหนีนรกจริงๆในเบื้องตน้น ก็ใช้อารมณ์สามอย่างคืออารมณ์ตัดสัญญาสามรายการคือหนึ่งสกายทิฐิสองวิจิกิจชาสามศิรปตปรามาตสำหรับอารมณ์ของสกายทิฐินั้นมีความเห็นฝืนจากความเป็นจริงคือว่าไม่ยอมนึกถึงความตาย หรือว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้มันจะตายถ้ามีารม์อย่างนี้เป็นเป็นอารมณ์ของปัโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกายและที่พูดเมื่อกี้นี่นะเป็นอารมณ์ฝืนจากอารมณ์ของปัโสดาบันกับสกิทาคามีถ้าเห็นว่าร่างกายนี่สะอาดสวยสดงดงามน่ารักน่าชม ข้อนี้เปรอารมณ์ที่ฝืนกับอารมณ์องพระานาคามีความเข้าใจไว้ร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์อย่างนี้ฝืนกับฝืนกับอารมณ์ของพาาาระอรหันต์ถ้าเราจะตัดจะทำแบบไหนอันดับแรกจริงๆแล้วเราก็แก้สกายทิฐิ ที่มีความเห็นผิดจากความเป็นจริงทำใจไมเเ่เห็นถูกการเห็นถูกตามความเป็นจริงก็เพราะว่าตัวอย่างมีมากคนก็ดีสัตว์ก็ดีเกิดมาแล้วต้องตายด้วยกันทั้งหมดโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งความตายเป็นของไม่แน่นอนในเวลาตี่พระพุทธพเจ้าทรงตรัสว่า เธอทั้งหลายความชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงแ่ะเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้พระองค์ให้คิดว่าความตายอาจจะมาถึงเราวันนี้ไว้เสมอในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตัดกับพระอานนน์ถามพระอานน์ว่าอาน,านันทะดูก่อนอนน์ เคคิดถึงความตายวันกี่ครั้งความจริงเวลานั้นพระนรนท่านเป็นปะโสดาบันพระนรนกราบทูลองค์สมเด็จพระพระุทธวันว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันประมาณเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าอาน,านันทะดูก่อนอนนความรู้สึกนึกถึงความตายวันจตครั้งนี้ห่างเกินไป ต่ธาคตเองนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกนั่นพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ไว้ใจชีวิตทรงคิดเสมอว่าชีวิตอาจจะตายเมื่อไรก็ได้หายใจเข้าแล้วไม่ให้ไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตายชีวิตของเราจริงๆอยู่ที่ลมหายใจท่านั้นเองให้มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นลมแรก ที่เราเข้าจะเข้าไปตัดนรกหรือว่าหนีนรกให้พ้นต่อไปเมื่อเราคิดว่าวันนี้เราอาจจะตายเราก็สร้างความดีความดีอันดับแรกยอมรับนับถือพระพุทธเจา้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์เป็นการแก้อารมณ์ข้าสัญโญต อารมณ์ของสังโยชน์ข้อที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจฉามีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ดีพระธรรมอาจจะไม่ดีพระอริยสงฆ์อาจจะไม่ดีแต่เราก็ใช้ปัญญาครับเจรณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระองค์เมื่ก็ไม่ต้องดูคำทสรนเสริญที่เขาสรรนเสริญพระพุทธเจ้าแต่เราก็ไม่ยอมฟัง เรามองดูผลของท่านที่ตัดออกมาในพระธรรมคำสั่งสอนแต่ว่าการตัดนี้นรกเบื้องตน้นเราก็ยังไม่ใช่อารมณ์กว้างใช้แค่พิจารณาสินห้าว่าการละเมิดสินห้ามันดีหรือมันเลวมีความสุขหรือความทุกข์มีความเยือกเย็นหรือความเราร้อน ถ้าปฏิบัติตามสินห้านได้จะมีความเย่าเย็นหรือมีความเร,ร้อนหรือมีความสุขหรือมีความทุกข์ก็จะเห็นว่าทุกคนรักชีวิตของตนในสิ่งข้อที่หนึ่งถ้าไปทําลายเข้าเขาก็ไม่ชอบเราคิดทํำลายเขาเขาก็คิดทำลายเราเป็นของไม่ดีมีแต่ความเดือดร้อนในเมื่อสร้างศัตรู ทรัพสมบัติของบุคคลใดก็าตามจะมีการหวงแหนและการหาทรัพย์สมบัติมาด้วยยากก็ปรารถนาจะใช้สอยตาลําพังไม่ตงรงการก็ต้องไม่ตองการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สมบัติของตนไปเราถูกเขาแย่งทรัพย์เราไม่พอใจขนาดไหนเขาถูกเราแย่งเขาก็ไม่พอใจขนาดนั้นเหมือนกัน สามีและพัญญาต่างคนก็ต่างมีความรักต่างคนก็ต่างมีความโหแหนถ้าเราไปละเมิดสิทธิของเขาเขาก็ไม่ชอบหรือถ้าเขามาละเมิดสิทธิของเราเราก็คงไม่ชอบเหมือนกันวาจาใดที่กล่าวออกไปถ้าเราฟังวาจาเท็จเราก็ไม่ชอบถ้าเราพูดเท็จกับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน การที่เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะไม่มีสติมัวเมาหรือสติทำตนคล้ายคนบ้าอย่างนี้ใครๆก็ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบรวมความว่าเราก็เป็นคนดีหนึ่งมีใจดีมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วก็มีอารมณ์สันโดษ ทั้งหมดทั้งสามรายการนี้สามารถควบคุมศินได้เราก็เป็นคนมีความสุขเรื่องนี้ขอเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต่อไปก็อย่าพูดถึงซึง่งกร,รมหมดสิบรายการกร,รมหมดสิบรายการข้อที่9ที่เรียกว่าพยาบาท พยาบาทได้การจองเวรจองกรรมจองล่างจองผ่านจองความโกรธเขาไว้คือขวางขังความโกรธไว้นานๆคิดทำลายทุกอย่างให้พินาศไปใครที่ทำให้เราใจเราไม่ชอบเราจะฆ่าเขาบ้างเราจะกั่งแกล้งเขาบ้างจะคิดประทุษร้ายเขาบ้างอย่างนี้เปรณ์ที่มีแต่ความราร้อน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของต้องไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้นเพราะกำลังใจเศร้าหมองโรงโรนตัดว่าถ้าต้องการจะหนีนรกให้กลับอารมณ์เสยใหม่ไร้คิดว่าการเกิดของเรามาการจะทําทให้ถูกใจซึ่งการละการเสมอไปย่อมไม่มีเราทําดีแต่คนเลวก็ไม่ชอบ เราทำเลวคนดีเขาก็ไม่ชอบวันดีเราสร้างความเลวคนเลวก็ไม่ชอบเหมือนกันอย่างนี้ก็มีการนี้จะทาให้ถูกใจกันเสมอไปย่อมเป็นไปไม่ได้เป็นตามธรรมดาของชาวโลกฉะนั้นคนที่ไม่ถูกทาไม่ถูกใจเราเราก็ต้องโกรธในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามี แต่ก็ตัดสินใจว่าความโกรธนี้จะไม่ยอมโกรธนานคิดให้อภัยกับคนที่มีความผิดคิดว่าทุกคนที่ทำไปทำไปด้วยความหวังดีแต่ว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะอาศัยที่กรรมที่เป็นอ,อกนุศลคือความชั่วในชาติก่อนที่เขาทำไว้เข้ามาดนใจเป็นปัจจัยเขาสร้างความไม่ดีให้เราไม่ชอบใจ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทำได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามวนีทรงตัดว่าทาระงับอารมณ์ความโกรธหรือความเจ็บา่าช้ได้กำลังใจก็อย่าเต็มไปด้วยความผ่องใสคนที่มีความโกรธง่ายนละขังความโกรธไว้เร็ว ทั้งจิตใจก็ดีทั้งร่างกายก็ดีสุดสมง่ายจิตใจก็เต็มไปด้วยความรัร้อนมีแต่ความโกรธก็วายหาความสุขใจไม่ได้ถ้าเราคิดอยากจะฆ่าเขาคิดอยากจะทำร้ายเขาแล้วก็วางแผนวางแผนว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ยังไง จะไปทางไหนเมื่อไรจะอยู่กับที่ที่ตรงไหนทางเข้าทางออกที่จะประหัดประหารชีวิตเขาทำไปการใดก็วางแผนตามน่าความโกรธวางแผนคิดประทุษร้ายเขาคนวางแผนแนัน่นบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทจะมีร่างกายสุดโทรมก่อนดีไม่ดีก็ตายไปก่อนเลยทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้น ความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นคิดอยากจะบอประหันเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนจะนอนสงัดแทนที่จะหลับก็ค,คิดอยากจะประทุษร้ายเขาด้วยความโกรธจะทําแบบไหนจึงทําเขาได้ถ้าทําแบบไหนเขาจึงจะไม่รู้ทําแบบไหนเจหน้าที่บ้านเมืองจึงจะไม่ทราบจะไม่ถูกลงโทษจากทางบ้านเมือง คิดอย่างนี้ดึกแสนดึกก็นอนไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับถึงเวลาอาหารก็กินอาหารไม่ได้ร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมไปตามลำดับเนื้อแท้จริงๆคนที่ถูกเราโกรธเขายังไม่รู้ตัวเขาก็ยังกินอิ่มนอนหลับเราแย่ลงไปแล้วนี่ในปัจจุบันบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายความโกรธไม่ดีแบบนี้ และนอกจากนั้นคนมักโกรธก็มีศัตรูมากถ้าเราโกรธคนคนหนึ่งคิดประทุษร้ายบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรอใช้วาจาจู่งจาาเพื่อความโกรธให้เขาสะเทือนใจก็ดีตั้งใจจะประทุษร้ายเขาแต่ทําไม่ได้ก็ดีแต่ฝ่ายนั้นรู้ตัวเมื่อฝ่ายตรงกันข้ามรู้ตัวเขาก็ไม่ชอบใจเรา เราก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนถ้ามีศัตรูขึ้นมาหนึ่งคนนี่บรดาแทนพุทธบริษัทเจนนั่งก็ไม่เป็นสุขเจนนอนก็ไม่เป็นสุขจะยืนก็ไม่เป็นสุขเดินก็ไม่เป็นสุขทางนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าศัตรูจะเข้ามาปดประหารมาทำร้ายเราในเมื่อบุคคลคนหนึ่งเขาเป็นศัตรูกับเราเราประกาศตนเป็นศัตรูกับเขา และบคุคคลคนนั้นไม่ใช่คนเดียวในโลกเขาไม่ใช่เกิดมาจากลม <c oughs> หรือไม่ใช่เกิดแบบอนุมานเป็นลูกลมแต่ไม่ใช่ผุดเกิดขึ้นตามลำพังอย่างเทวดา <c oughs> คนทีีจะเกิดมานี่ต้องมีพ่อมีแม่แล้วก็อาจจะมีพี่มีนอ้องติดตามมาด้วยถ้าเขาเป็นเราเป็นศัตรูกับเขาหนึ่งคน คนนั้นเขาไม่ชอบใจเราคนในแตรกูลของเขาในครอบครัวของเขาทุกคนจะไม่ชอบใจเราเหมือนกันเป็นนว่าเราเพิ่มศัตรูจากวีดามันดาเขาคนนั้นพี่น้องเขาคนนั้นในญาติสนิทใกล้ชิดเขาบุคคลนั้นเขาจะพรอยโกรธเราไปด้วยศัตรูของเราไม่ใช่หนึ่งคนแล้วการละมัตะวางตัวก็ยากขึ้น นอกจากญาติของเขาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเขากย็ยังมีเพื่อนที่รักของเขาอีกเพื่อนที่รักของเขาเขารักเพื่อนของเขาในเมื่อเราไปกัดตนเป็นศัตรูกับเพื่อนของเขาเขาก็โกรธเราเหมือนกันเขาก็เป็นศัตรูกับเราเหมือนกันรวมความว่าเรามีศัตรูรอบด้านการนมัตตวังก็ยากจริงขึ้น ในเมื่อการวางแผนร่างกายก็สุดโทมการต้องระวังตัวต้องระวังมากขึ้นการกินไม่อิ่มนอนไม่หลับก็เพิ่มขึ้นพราะเกรงอันตรายจะเข้ามาถึงไม่ทราบว่าใครเป็นจะเป็นศัตรูกับเราบ้างอย่างนี้เดาท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทฌ์จเจนว่ากําลังของความโกรธนี่เป็นของไม่ดีนอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมาสาสันดาสสมมาธทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิเถท,ทุกติปาติกางขาก่อนจะตายถ้าจิตใจเศร้าหมองจะเป็นโสทุกติมีนรกเป็นต้นจิตเตปริสุทธะสุขติปาติกางขาแต่ก่อนจะตายจิตใจน้อมเป็นได้ของกุศลบุญอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทํา แลนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตามจัดว่าเป็นจิตผ่องใสอย่างนี้เป็นโสดสุคติมีสวรรค์เป็นต้นก็คนมักโกรธมีรมเศร้าหมองอย่างนั้นถ้าตายจากความมีคนจะไปไหนก็ต้องไปนรกถ้ากโกรธใหญ่เป็นนรกขุมใหญ่โกรธเล็กเป็นนรกขุมเล็ก ถำไม่โกรธใหญ่ไปโกรธเอาคนดีเข้าอย่างโกรธพระพุทธเจ้าดูตัวอย่างเทวทัตโก,กรธพระพุทธเจ้าตายแล้วไปไปอเวจีมารรกลือโกรธพระอรหันเข้าตายแล้วไปอเวจีมานรกโกรธพ่อโกรธแม่คิดจะบัตรประหารท่านตายแล้วไปอเวจีมารรกเพราะทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีคนใหญ่เขาเรียกว่าโกรธใหญ่ ก็รวมความว่าโกรธบุคคลดีที่มีคุณกับโลกหรือมีคณคณกับสังคมแลอมีคุณกับมีคณกับเราอย่างนี้ชื่อว่าโกรธใหญ่โทษก็ใหญ่ตามถ้าโกรธเล็กหมาย,ยว่าโกรธคนที่มีความชั่วอย่างโกรธขโมยกระโจนเป็นต้นอย่างนี้เราก็ต้องตกนรกเหมือนกันแต่ตนรกขมเล็กหน่อยอายุน้อยหน่อย รวมความว่าความโกรธเป็นของไม่ดีคนมักโกรธที่เป็นคนไร้สนเสน่ห์บรรดาแทนพุทธบริษัทที่ ه, ตอนนี้ตอนที่19เกี่ยนหน้าโกรธจะว่ากระถามหาสนเสน่ห์กันอีกแล้วในเมื่อความโกรธไม่ดีไม่มีสนเสน่ห์ขอบรรดาแทนพุทธบริษัทผู้รับฟังโรยไข่ครวญใจของท่านเอง ว่าคนที่โกรธท่านน่ะท่านจะรักหรือท่านจะไม่รักเราไม่เอาทั้งเกลียดกันละเอากันรักหรือไม่รักก็แล้วกันอาตมาคิดว่าคนมักโกรธหน้าตายุยีอาการที่แสดงออกก็ไม่ดีไม่น่ารักเข้าใจว่าคนหลายคนไม่รักคนมักโกรธอะไรไม่ถูกใจนิดอะไรไม่ถูกใจหน่อยก็โกรธ คนประเภทนี้หาเพื่อนยากหาคนรักยากเรามาสู้เราฝึกการไม่โกรธก็ไม่ได้การไม่โกรธพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เฉพาะผิวเผินก็คือพรหมิหารสี่เราทรงคุณธรรมสีระการเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ เดียถามว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนามีคาถามหาเสน่ห์ด้วยหรือได้พูดมาตอนต้นแล้วว่าพระนี่มีคาถามหาเสน่ห์มากในคาถามหาเสน่ห์นี่เรียนมาจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าเองก็มีมหาเสน่ห์มากหนักที่สุดเจนว่าในสมัยที่ยังมีร่างกายเป็นมนุษย์ กำลังรรประกาศพระศาสนาอยู่เป็นธรรมดาท่านพุทธบริษัทคนเราที่เกิดมาต้องมีคนเกลียดคนเกลียดพระพุทธเจ้าก็ไม่น้อยแต่คนรักพระพุทธเจ้ามากกว่าคนเกลียดรักไม่รักเปล่าถามมีความเคารพน,นอบน้อมด้วยไม่ยอมรับนับถือด้วยการทั้งปวงจะไปที่ไหน ที่พักเขาจัดให้อย่างสบายที่สุดอาหารการบริโภคจัดสรรอย่างดีที่สุดสถานที่อยู่สร้างให้ได้คานับเป็นสิบโตอ็สร้างก็ะเป็นโกโกๆเลยไม่ใช่ลานน่ะนั่นเพื่อความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าท่านมีอะไรท่านมีพระมหารกราุณาธิคุณ คำว่ากุรณาได้มาถึงสงสารถ่านมีความสงสารบรรดาเวนยสัตว์ขอโทษเถอะบรรดาประชาชนทั้งหลายล่อเวนยสัตว์เข้าจะกลายเป็นสัตว์นรกไปคือท่านสงสารหมดแต่แต่สัตว์นรกเปรตอสุรกายสติฉันมนุษย์เทวดาและผมท่านสงสารทั้งหมดถ้าใครเขามีโอกาสจะบรรลุมรรคผลได้ ถ้ามีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือได้ท่านเสด็จไปทันทีอย่าที่เป็นอย่างนี้พระมหาหมมนีจะมีคนรักมากมีคนเคารพมากต่อมาสำหรับบรรดาภาษาวกทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าท่องการคนมีเป็นคนมีสเสน่ห์ เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนนั้นหลายก็ให้ใช้คาถามหาเสน่สี่อย่างใช้สี่คำาอีกแล้วหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารสามุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชาดิสยาใครเห็นใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉยสำหรับคาถาทั้งสี่ระการสี่คำนี้ไม่ใช่ไปท่องจำหรือว่าท่องแล้วก็เป่ามนเห็นใครมาก็เป่าพรดใครมาก็เป่าพดูดต้องการเขามีความรักต้องการเขามีความสงสารอย่างนี้ไม่มีผลผลที่จะได้จริงๆก็คือคนนั่นยะเกลียดเอา ไม่เกิดประโยชน์คาถาทั้งสี่ประโยค์ทั้งสี่คำนี้ต้องปฏิบัติใช้วิธีทำสเสน่ห์กันเลยไม่ใช่ว่าคาถาเป่าสเสน่ห์ทำสเสน่ห์ทำกันจริงๆอย่างจง,จง,จง,จงทำทั้งกลางคืนทำทั้งกลางวันขณนนะใดที่ที่ตื่นอยู่ทำตลอดเวลา วิธีทำท่านยังไงจะปั้นความรักปั้นความสงสารเอาวัตถุมาปั้นมันก็ไม่ถูกไม่มีผลต้องปั้นกำลังใจกำลังใจของเราตามปกติมันก็รักบ้างโกรธบ้างสงสารบ้างเกลียดบ้างอย่างนี้เป็นต้นเห็นใครได้ดีบางทีก็ยินดีด้วยบางทีเห็นเขาได้ดีเราก็ไม่ชอบใจ บางทีเห็นใครก็เพียงพราแเราก็ซ้ำเติมบางคราวเห็นก็เสื่องเพียงพร่มเราก็สงสารยับยั้งไม่ซ้ำเติมของเราไม่เอาแน่ไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัทด้วยคนที่ยังไม่เป็นประสูดาบันขึ้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสนาตรัสว่ายังเป็นอเนตตาบุคคลยังเป็นคนที่ไม่แน่นอน จะถือว่ารักจริงก็ไม่ได้สงสารจริงก็ไม่ได้โกรธหรือเกลียดจริงก็ไม่แน่บางทีตอนเช้ารักตอนสายเกลียดเสแล้วบางทีตอนเช้าเกลียดตอนสายรักเสแล้วมันก็ไม่แน่นอนต้องสร้างความแน่นอนให้เกิดขึ้นกับใจคือใช้รมความรักมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีต้องการความเป็นมิตรไม่มีบคุคคลใดคิดอยากจะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันแต่การที่เป็นศัตรูก,กันนั่นก็เพราะสายโมหะจิตคิดหลงถือตัวเกินไปมีมาณะทิฏฐิเราก็วางมานะทิฏฐิเสียไม่ถือตัวไม่ถือตนทำตนเสมอก็เสมอเหมือนกับเพื่อน ท่านผู้ใดมีความมีอายุสูงกว่ามีความดีสูงกว่าแล้วก็ยอมรับนับถือเห็นหน้าสิ่งกัน,นกังก็แสดงการยิ้มแย้มแจ่มใสรวมความว่าตลอด24ชั่วโมงเว้นไว้แต่เวลาหลับเราจะฝึกการยิ้มไว้ตลอดเวลาถ้าดีไม่ดีใครจะหลับยิ้มด้วยแต่ยิ่งดีใหญ่ การฝืนยิ้มเขาพูดไม่ชอบใจก็พยายามนิ่งแล้วก็พยายามยิ้มฝึกบ่อยๆอ,อาการมันชินบรรดาแทานพุทธบริษัทถ้ายิ้มออกมาได้ที่ไม่กำลังใจอย่งโกรธแต่ความโกรธมันก็เบาสัเมย์เห้การยิ้มมีความสำคัญมากคนที่สวยแสนสวยดีแสนดีรวยแสนรวยเด่นแสนเด่นแต่ยิ้มไม่เป็นสวยทุกคน ไม่มีใครเขาอยากรักคนยิ้มไม่เป็นได้พูดมาแล้วในตอนตอน้นเราก็ยิ้มเพื่อความรักทําจิตใจให้รักเพื่อนรักเพื่อนเสมอที่ตัวเราถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานี่ขอพูดย่อเวลาได้สามนาทีต่อไปก็อารมณ์สงสารคือกรุณาความสงสารอันนี้ไม่มีความรักมาก่อนไม่รู้จักมาก่อน เห็นเขาเมีการทุกยากดำบากไม่กิจการงานและวัตถุหรืออาหารก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราช่วยส,วมสมนติสมุติเขาขาดแคลนทรัพย์ฝินดรืยออาหารเราไม่มีทรัพย์จะให้เราไม่มีอาหารจะให้แต่เราก็ช่วยพยุงไปและชี้ช่องบอกทางว่าบ้านนั้นคนนั้นคนนี้ชื่อนั้นเขาสามารถจะส่งเขาได้ และถ้าเขาไปได้รับการสงเคราะห์จริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคนนั้นอาจจะอดคิดถึงเราไม่ได้เขาต้องรักเราเพราะเราสงสารเขาข้อต่อไปมุตุตามีจิตอ่อนโยนนี่สำคัญมากคือไม่ทำใจแข็งกันด้างไปที่ไหนก็ทำตนเสมอกับเพื่อนมีอะไรบ้างที่เพื่อนต้องการแต่เกินวิสัยเรานิดหน่อยมันฝึนกำลังใจ ทำใจอ่อนโยนคล้อยตามก็เป็นที่รักของเพื่อนนอกจากนั้นเห็นใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วยไม่จฉาที่เสียใครสแสดงความยินดีด้วยความเต็มใจนี่ก็เป็นมหาเสน่ห์รวมความว่าทั้งสามข้อนี่เป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ใครทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ทำได้จะเป็นที่รักขบคลทั่วไปข้อที่สี่อเบขาวางเฉย เห็นคนที่มีความทุกข์มีความยากมีความลำบากมีการเพียงพร้มไม่ซ้ำเติมแทนที่จะซ้ำเติมกลับเข้าพยายามข้ะคบประคองประคับประคองถ้าช่วยได้ก็จะพยายามช่วยถ้าช่วยด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์ไม่ได้ก็ใช้วาจาช่วยให้เขาชื่นใจเท่านี้รบ,บรรมดาแต่พุรธบริษัตห์ไหนอาการของพระยาบาทจะหดท้ายลงไป ตัดหางไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยนั้นที่สุดพยาบาทที่ความโกรธจะไม่เหลือเลยเราก็จะเป็นคนมีความสุขตามพุทธภาษิตธี่กล่าวว่าจิตเตอสังทีค่คดิเตท,ทุกอสุขติปาทิกังขาถ้าจิตใจของเราไม่เศราหมองมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขเพราะมีคนรักมาก ตายไปแล้วก็มีความสุขมีสวรรค์เป็นต้นดีไม่ดีก็ไปพรหมพระพรหมมีหานี่เป็นที่อยู่ของพรหมเอาละบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายเวลาหมดพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พนผลจงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี